ไปดูการลดใช้พลังงานภาครัฐกันบ้างค่ะคุณผู้ชมทางด้านของสำนักงานพลังงานจังหวัดแพร่ค่ะมีการสร้างความรู้ความเข้าใจมาตรการลดการใช้พลังงานในภาครัฐลดภาระรายจ่ายค่าไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการลดการใช้พลังงานรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่สองค่ะโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดแพร่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ส่วนราชการทราบถึงขั้นตอนการดำเนินโครงการลดใช้พลังงานในภาครัฐรวมถึงการช่วยเหลือแนะนำแก่หน่วยงานราชการในการรายงานข้อมูลการใช้พลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี รีพอร์ต ดอท เอเนอร์จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช วิธีการเก็บข้อมูลนะคะการรายงานการสังเกตความผิดปกติของข้อมูลแนวทางการปรับปรุงการใช้พลังงานพร้อมทั้งแนะนำการใช้พลังงานอย่างประหยัดสามารถลดภาระรายจ่ายค่าไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ
ทางนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางประหยัดพลังงานในหน่วยงานภาครัฐลงร้อยละยี่สิบตามที่กระทรวงพลังงานเสนอโดยมีประเด็นสำคัญคือการกำหนดมาตรการประหยัดพลังงานและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่การเป็นผู้นำภาคส่วนอื่นๆในจังหวัดซึ่งสำนักงานพลังงานจังหวัดแพร่ได้แนะนำการใช้พลังงานอย่างประหยัดสามารถลดภาระรายจ่ายค่าไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับ ทุกหน่วยงานครับตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอาจจะเริ่มปิดเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะเดี๋ยวพักเที่ยงก็